มาแล้ว LED TV SONY Bravia รุ่น เค ดี ห้าสิบ เอ็กซ์ แปดศูนย์ เค LED TV Shop สวัสดีครับ ครับผมพบกับนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ ที วี SONY นะครับ รุ่นใหม่นะครับ รุ่นนะครับ เค ดี เอ็กซ์ แปดศูนย์ เค นะครับ กับไซส์ ห้าสิบ นิ้วนะครับ ไซส์กำลังพอดีเลยนะครับ สินค้ารุ่นใหม่ปี สองพัน นะครับ ยี่สิบสอง นะครับ กับทาง SONY นะครับ ถือว่านะครับเป็นรุ่นขายดีของทาง SONY เลยนะครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนะครับ ขาตั้งนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็เป็นในส่วนของคู่มือนะครับ ยกกล่องออกมานะครับ ยกทีวีขึ้นมาวางบนเบาะนะครับ จะคว่ำจะหงายตามที่เราถนัดเลยนะครับ ส่วนผมแนะนำให้หงายนะครับ ถือว่า safety ตัวหน้าจอ อุปกรณ์นะครับ ด้านในก็จะมีในส่วนของขาตั้งนะครับ รีโมท สอง ชุดนะครับ ตัวอนาล็อก แล้วก็ตัว ตัวดิจิตอลนะครับ ตัวใหม่ ตัว Voice Search สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็มีสายไฟคู่มือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือแนะนำในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของนะครับ การเสียบขาตั้งนะครับ นี่ผมวางหงายนะครับ เอส บี สอง ก็อยู่ซ้ายมือของเรานะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องมีนะครับ ขันน็อตขันสกรูนะครับ สามารถเสียบเข้าไปแบบง่ายๆเลยนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นะครับสามารถยกตั้งได้เลยนะครับ ตั้งตามนะครับความเหมาะสมนะครับ พื้นที่จัดวางของเรา นี่ก็จะเป็นในส่วนของช่องต่อนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ ออปติกนะครับ ช่อง Headphone นะครับ ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ช่องในส่วนของตัว เอ วี วัน นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ช่อง สาม มีช่อง อี อาร์ ซี ด้วยนะครับ เอาเสียงออกมาได้นะครับ แล้วก็นะครับ จะมีในส่วนของช่องสายแลนช่องแอนเทนาช่องสายอากาศนะครับ ก็ช่องต่อถือว่าครบครันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ยังไงก็นะครับฝากนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามนะครับช่อง LED TV Shop ของเราด้วยนะครับ ครับผมในส่วนของคลิปหน้าก็จะมีในส่วนของนะครับ การ setting นะครับ การตั้งค่านะครับ เบื้องต้นนะครับของ LED นะครับ ที วี นะครับ New นะครับ สองพันยี่สิบสอง ของระบบ Google ที วี ของทาง SONY นะครับ ฝากคุณลูกค้านะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับติดตามนะครับ ช่อง LED TV Shop ของเราด้วยนะครับ แล้วก็นะครับถัดไปจะมีในส่วนของนะครับ New Line Up นะครับ ก็จะเป็นรหัส K ทั้งหมดเลยนะครับ ในสินค้าปี สองพันยี่สิบสอง ทาง SONY ฝากติดตามด้วยนะครับ